มีคำสั่ง พระครูปลัดธีระพ้นสังกัด ญาติโยมหลายคนอาจจะสะใจ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันไม่ชอบด้วยพระธรรมพระวินัย พระมีสิ่งที่พระพุทธเจ้าให้ไว้เรียกว่าอธิกรณสมถะ แต่ สังคมสงฆ์วันนี้ไม่ได้ใช้ครับแต่ไปใช้สิ่งที่ไม่ได้ไปไม่ได้บัญญัติไว้ในพระวินัย การให้พระสึกด้วยการขับพ้นสังกัดเนี่ย พระธรรมพระวินัยไม่มี จริงๆแล้วต้องบอกว่า กฎข้อนี้มันทำลายพระพุทธศาสนาย่อยยับหมดนะ แล้วอธิกรณสมถะพระพุทธเจ้าให้ไว้ก็ไม่ใช้กัน แต่ไปใช้กฎหมายทำลายกัน พระครูปลัดธีระถ้าถามอาตมาว่าแกประพฤติเหมาะสมไหม ก็ต้องบอกว่าหลายอย่างไม่เหมาะสม แต่อย่าลืมว่าพระนั้นต้องต้องพ้นจากพระธรรมวินัยนี่ต้องพ้นด้วยพระธรรมวินัย วันนี้หลายครั้งที่เราเห็นพระพ้นจากพระธรรมวินัยนี่สึกพระ ไม่ใช่ไม่ได้สึกด้วยพระธรรมวินัยครับ แต่เราหมั่นไส้เราก็จับสึกไปเลยเช่นกรณีพระไปบิณฑบาตเนี่ย ขับรถบิณฑบาตเนี่ย แล้วก็ปรากฏว่า ไม่ตั้งอธิกรณสมถะ เฮ้ยอาต มันก็สะใจนั่นแหละญาติโยมก็หลายท่านก็สะใจ แต่ว่าเราอย่าลืมว่าถ้าเราจะรักษาพระธรรมพระวินัย การสึกพระ พระครูปลัดทีเนี่ย ต้องสึกด้วยการตั้งอธิกรณ์ครับมันถึงจะชอบด้วยพระธรรมพระวินัย ต้องยอมรับว่าวันนี้อาตมามอง ไม่ได้มองว่าการสึกแกเนี่ยเป็น สึกโดยไม่ชอบด้วยพระธรรมวินัยนี้มันไม่ได้สง่างาม เพราะเหมือนเราเราเองก็ไม่ได้เคารพพระธรรมพระวินัย เคารพโดยไม่ไม่เคารพพระธรรมพระวินัย และอีกอย่างก็อย่าลืมนะครับเมื่อใช้กฎหมายเนี่ยแกก็มีทีมทนายนะ เรามันเหมือนเราไปใช้กฎหมายเหนือพระธรรมพระวินัย แล้วเอกสารการขับพ้นวัดสามฉบับมันคือมันคือหลักฐานการฟ้องหมิ่นประมาทอย่างดีเลย มันก็คือหลักฐานการฟ้องหมิ่นประมาทอย่างดีเลย ฉะนั้นอย่าลืมว่าพระครู คือต้องดึงทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่าไม่เอาพระธรรมพระวินัยกันจริง ทุกครั้งเนี่ยตัดสินปัญหาด้วยการใช้กฎหมายไม่ใช่ไม่ใช่ใช้พระธรรมพระวินัย ที่อาตมาต่อสู้อยู่ก็คือควรที่จะใช้พระธรรมพระวินัย ตั้งอธิกรณ์แกตั้งอธิกรณสมถะขึ้นมาครับ แต่ถ้าใช้กฎหมายเนี่ย แต่ถ้าแกใช้กฎหมายเนี่ยเจ้าวาดถึงกับต้องสึกนะ เพราะอะไรครับเจ้าวาดนั้นออกกฎหมายต่างกรรมต่างวาระหมิ่นประมาทถึงสามครั้ง ฉบับที่หนึ่งที่หลวงพี่น้ำฝนถือไปเนี่ย มันก็ไปเข้าข้อหมิ่นประมาทนะ หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาด้วยเอกสารนะ ใช่ครับแต่นี่เราใช้กฎหมายละเมิดพระธรรมพระวินัยอาตมาไม่ได้เห็นด้วยกับแกหรอกแต่อย่าเอากฎหมายมากดพระธรรมพระวินัย แกก็ไปแจ้งจับคนนั้นคนนี้ก็ไม่ถูกต้องครับพระนี่ไปแจ้งจับใครไม่ได้ ไม่ถูกต้อง อาตมาต่อสู้อยู่เนี่ยก็คืออย่าเอากฎหมายมา อยากจะเล่นกฎหมายให้สึกไปครับ วันนี้ สังคมพระเราใช้กฎหมายอยู่เหนือพระธรรมพระวินัย อธิกรณ์ของพระพุทธเจ้าไม่ยอมใช้กัน ไม่ยอมใช้กัน ดึงแกเข้าสู่อธิกรณ์ครับ แกต้องเข้าสู่อธิกรณ์เราต้องเอาพระธรรมวินัยกลับมาครับทุกวันนี้ไม่เอาพระธรรมวินัยสุดท้ายก็ไม่พ้นครับพระพระครูปลัดธีระก็ต้องฟ้องเจ้าวาดท่านนี้ ฟ้องอาจจะฟ้องหมิ่นประมาทอาจจะฟ้องเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เอาแล้วศาสนาเละเลยทีนี้ครับ เละ เพราะแกก็ต้องสู้อยู่แล้วครับโดยธรรมชาติของมนุษย์ครับเมื่อเราใช้กฎหมายกับเขาเขาก็ใช้กฎหมายกับเรา ปัญหาคือเราทำไมไม่ดึงกันเข้าสู่อธิกรณสมถะของพระพุทธเจ้า ทุกคนสะใจไม่ได้นะครับ พระไม่ควรที่จะใช้กฎหมายบังคับกันควรที่จะใช้อธิกรณ์ของพระพุทธเจ้า แล้วพระพระครูพระครูท่านนี้ท่านก็ควรที่จะ น้อมนำพระธรรมพระวินัย นั่นคือถ้าเกิดมีการตั้งอธิกรณสมถะท่านก็ต้องเข้า แล้วอาบัติของท่านเนี่ยมันไม่ใช่อาบัติแต่ว่าอาบัติหลายอย่างมันมันจะปาราชิกได้ไหมมันต้องให้พระผู้ใหญ่ พระวินัยธรหรือพระที่มีความเชี่ยวชาญด้านพระธรรมพระวินัยเนี่ยเป็นผู้วินิจฉัย ไม่งั้นอธิกรณสมถะของพระพุทธเจ้าไม่ได้ใช้หรอกครับ ดูไปดูมาทุกวันนี้พระพึ่งกฎหมายมากกว่าพึ่งพระวินัย พึ่งกฎหมายมากกว่าพึ่งพระวินัย ก็เลยทำให้อาตมารู้สึกว่ามันมันย้อนครับ แล้วเราหมั่นไส้คนไหนเนี่ย ใช่ใช่ครับต้องให้เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ เจ้าวาดนั่นแหละครับตั้งอธิกรณ์ เรียกท่านกลับแล้วตั้งอธิกรณ์ของสงฆ์ แสดงให้เห็นว่าเราไม่รู้จักวินัยบัญญัติกันเลย ตั้งอธิกรณ์ขึ้นมาครับอย่าใช้กฎหมายครับเพราะถ้าคุณใช้กฎหมายคุณคุณกำลังทำลายอธิกรณ์ของพระพุทธเจ้า ทุกวันนี้เราต้องยอมรับความจริงนะว่า ไม่เคยใช้วินัยบัญญัติแม้แต่การพระวินทยากรนี่ ถนัดใช้กฎหมายมากกว่าใช้พระวินัย พระวิญญากรหลายรูปก็ไม่ได้สะอาดสะอ้านหลายรูปก็กลายเป็นพวก โอ้ยปลุกเสกลงเลขยันต์พวกลงหน้าหน้าทองพวกเข้มขังพวกเดรัจฉานวิชา อาตมานั้นยอมรับว่า วันนี้เนี่ยหดหู่กับเรื่องนี้มาก ตอนแรกว่าจะเดินทางไปเมืองเลยเนี่ย ก็เลยคิดไปคิดมาว่า เราไม่น่าจะสู้กิเลสของมนุษย์ได้ ถ้าวันหนึ่งคิดว่าอาตมาก็คงไม่พ้นศึก ศึกเพราะอะไร คือเอาตามหลักของความเป็นจริงเดรัจฉานวิชาคืออะไรอาตมาก็ไม่รู้ที่จะไปรู้ด้วยเหรอ คุยคนละภาษาแล้วมั้ง คุยคนละภาษาแล้วเอาตามหลักของความเป็นจริงนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเราณเวลานี้เราต้องดึงพระธรรมวินัยกลับมา ทำยังไงพระสงฆ์องค์สามเณรจะตั้งอธิกรณ์เป็น อธิกรณสมถะ ซึ่งเป็นเครื่องมือตามพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า มันไม่ได้ใช้กันไปใช้กฎหมายกัน ก็แสดงว่าพระก็ไม่ได้ต่างจากโยมเลยทุกวันนี้ครับต่างจากโยมไม่หือ วันที่ยี่สิบสามเดือนธันวาคม พระรูปหนึ่งจากกรุงเทพมหานครมารับมอบอำนาจจากวัดอยู่ที่จังหวัดเลยเนี่ยครับ ฟ้องโยมเรียกค่าเสียหายล้านห้า อยู่ที่จังหวัดศาลจังหวัดเลยโยมนั้นเป็นคนจังหวัดอุดร ท่านต้องคิดเองครับวันนี้ท่านดึงเอาศาสนาเข้ามา มาย่ำยีพระธรรมพระวินัยกันเละหมดเลย พระก็เลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเผลอๆบางรูปนี่ที่บวชกันอยู่ไม่รู้จักวินัยบัญญัติด้วยซ้ำไม่รู้จักอธิกรณสมถะ ไม่รู้จักคำว่าพอ ไม่รู้จักอธิกรณ์เนี่ย ใช่พระธรรมวินัยต้องมาก่อน ใช่ครับพระอาจารย์ฟ้องว่างจัดเลย แล้วฟ้องเรียกค่าเสียหายล้านเก้าครับ ผมรอฟังอยู่ว่ามันจะเป็นยังไงไม่แน่ครับผมอาจจะเป็น อาจจะเพื่อเยียวยาเรื่องนี้ครับ อาจจะได้ ขออนุญาต เยียวยาแทนพระรูปนี้ ก็คืออาจจะได้บอกบุญเพื่อเอาเงินเนี่ยไปใช้แทนเขาเนี่ย ถ้าศาลสั่งให้โยมคนเนี้ย แต่อยากจะเห็นพระผู้ใหญ่ตั้งอธิกรณ์พระที่ฟ้องโยมอย่างนี้ครับ แต่ไม่ครับอันนี้อันตรายกว่าพระปีนเสาอีกเยอะเลย วันนี้เราใช้อธิกรณ์เนี่ยผมไม่ได้ห่วงหรอกว่าผมจะหลุดออกจากผ้ากาสาวพัดเพราะพระอยู่ที่ใจ พระอยู่ที่ใจ การปกป้องพระพุทธศาสนาไม่ใช่อวยนะครับ ถ้าเราจะเน้นอวยอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่ การจัดการต้องจัดการโดยพระธรรมวินัยครับมันถึงจะถูกหลักมัน ไม่งั้นพระจะอาศัยธรรมอาศัยวินัยยังไง เจริญพรอาตมานั้นก็ทำได้แค่นี้แหละ